ก็พอได้ค่าขนมในล่ำอยู่นะครับ โอ้โหหนักเลยล่ำ เดี๋ยวว่า ไปสวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ผมเบสคนเดินป่านะครับ วันนี้ทุกคนครับเราก็ได้อยู่ในป่าอีกแล้วนะครับผม นะวันนี้เราอยู่กัน3คนนะครับ ก็จะมีผมแล้วก็เจ้ากระล่ำนะครับ นี่เลยนะครับพี่ ก็มีพี่ FC เนี่ยน่าจะคิดถึงกันนะครับผม
สวัสดีครับ
ก็น้องเปอร์ก็อยู่ด้านหลังผมนู่นนะครับ นะวันนี้ก็ จะมาหาอะไรนะล่ำ
หน่อไม้
หาหน่อไม้กันนะครับ หาค่าขนมด้วยนะพี่เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นช่วงหน่อไม้ หน่อไม้เนี่ยกำลังจะขึ้นเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ตกอยู่ที่ราคาโลละ9 บาทนะครับ เราต้องกลับไปต้ม นะครับ พี่อาจจะไม่ได้เยอะแต่อย่างน้อยก็ได้ ค่าขนมให้น้องๆนะครับ นะตอนนี้เราหากันได้ ครึ่งกระสอบแล้วนะครับ พี่ ไม่รู้ว่าน้องเปอร์ได้เยอะหรือยัง นะครับ ก็ตอนนี้ฝนก็ตกไปปล่อยด้วยนะพี่นะ แต่เหนื่อยไหม
เหนื่อยอยู่
เหนื่อยก็ต้องหานะเพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์หาค่าขนมหาค่าเรียน นะครับพี่ นะก็โอเคทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยเดินหากันเลยดีกว่านะครับก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา <coughs> ขออภัยนะพี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวเราหากันต่อนะครับ นี่เลยนะครับพี่ๆก็ได้ไหมล่ำ
ได้
ไหน
นั่น
มีเยอะอยู่นะ แต่ว่าอาจจะไม่ทันพวกใช่ไหมล่ำ
ใช่
เพราะว่ามีคนมาหา นู่นน่ะเพียบเลยใช่ไหมกอนู่นน่ะ บางอันก็แบบขึ้นสูงแล้วนะ นี่ก็วันนี้มากับกอล่ามแล้วก็มีน้องเปอร์นะ น้องเปอร์ก็อยู่นู่นนะครับ โอ้โหเสียเลยนะพี่ ก็วันนี้ มาหาหน่อไม้ หาค่าขนมวันนี้มันเสาร์ด้วยนะครับ เป็นไงเปอร์เจอไหม เนี่ย ล่ำ มาดูกอนี้เพียบ นี่ทุกคน กอนี้เยอะนะแต่ว่าอาจจะสูงขึ้นมาแบบเท่าเอวเราละ ใช้ได้ปะ ก็มีคนมาหาด้วยนะทุกคน ตอนนี้โลละกี่บาทนะ 9 บาทนะครับ หน่อไม้โลละ 9 บาท ก็คือเราต้องต้มก่อนนะครับพี่ๆ FC ไอ้ล่ำมันขยันนะพี่ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะ มาหาหน่อไม้กับไอ้ล่ำนะครับ เมื่อเช้าได้กี่ถุงนะ
2 ถุงครึ่ง
2 ถุงครึ่ง กระสอบหนึ่งอะนะ
ใช่
กี่กิโลนั่นอะ
ไม่รู้
กระสอบหนึ่งก็น่าจะประมาณ 20 โลได้นะครับพี่ ก็คลิปนี้ก็ชิวๆนะครับ หาหน่อไม้แล้วก็หาค่าขนมให้ล่ำด้วยนะครับ พอเวลาเราไปขายก็ได้ค่าขนม เราต้องไปต้มอีกนะพี่ ไม่ใช่แค่นี้นะครับ มีมีดกี่เล่ม เดี๋ยวพี่จะหากองให้นะ เออ เดี๋ยวเอ็งเอามีดตัด เยอะนะพี่แถวนี้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ทันคนนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คนหาหน่อไม้กันเยอะอยู่นะครับ นี่เห็นไหม มีรอยมาตัดหน่อไม้ด้วยนะครับ ล่ำ เรียกเปอร์มาหาฝั่งนี้ดีกว่า มาหาฝั่งนี้กัน เพราะว่าตรงนี้น่าจะมีคนเด็ดไปละ โอ้โห ล่ำ หน่อสวยๆเลยอะ หน่อใหญ่มากพี่ ผมบอกเลย สวยมากหน่อเนี้ย นี่นะครับ อันนี้ล่ำหุ้นกับเปอร์ใช่ไหม หรือว่าแยก
ไม่ได้แยก
อ๋อ ก็คือแบบหุ้นกัน ก็ถ้าได้ตังค์ก็แบ่งกันใช่ไหม เดี๋ยวพี่โยนให้นะ โอ้ อ่ะ เราไม่ต้องไปขึ้นสูงหรอก ใกล้ๆก็มีให้หาแล้ว หน่อใหญ่เลย น่าจะว่าก่อนนะ เหมือนจะมีอยู่ มา โอเคทุกคน เดี๋ยวเรา
ถือกระสอบเลยนะ
มา เดี๋ยวพี่ถือให้ เดี๋ยวพี่จะใส่ในกระสอบเลยนะ ก็เอ็งค่อยตัดไง โอเคไหม ไปทุกคนเดี๋ยวเราหาต่อนะครับ โอ้ทุกคนดูกองนี้นะครับ มีเยอะนะแต่ว่า เหมือนมันร่อนไปแล้วนะครับ เมื่อกี้เหมือนผมจะโดนหนอนหน่อยพี่ ดูดิแดงเลย น่าจะโดนหนอน ล่ามเอามีดวันนี้ดิ ผมไม่ได้เอามีดมานะ ก็มาช่วยล่ำ หักหน่อไม้นะครับ โหแสบมาก เองเอาทุกอันเลยใช่ไหมเนี่ย ผมก็หักได้เยอะเลยนะ นี่หน่อสวยๆทั้งนั้น ถ้าเต็มก็ใส่กระสอบใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยว เอาเลย นี่ทุกคน มีเยอะเลยนะหน่อไม้ โอ้จะแบกไหวไหมแบบนี้ถ้าใส่เต็มเนี่ย
ไม่รู้
มาเลยเดี๋ยวพี่ลากไปฮะใส่ ก็โลละ8 บาทอาจจะไม่ได้มากมายนะครับทุกคน
เทเลยนะ
โอเคเลย ก็พอได้ค่าขนมในล่ำอยู่นะครับ พอเมื่อกี้นะโดนหนอนมันคันที่ไหนใช่ไหมเนี่ยล่ำ
ไม่ใช่
เนี่ยแบบนี้
น่าจะใช่นะ
มีเยอะไหมตรงนี้เยอะนะ
เยอะ
ก็พอหาได้อยู่เพราะตรงนี้ก็ คนก็มาแต่ว่ามายังไม่เยอะ ไม่รู้ว่าน้องเปอร์ได้เยอะหรือยังนะครับ
เปอร์เรียก
เปอร์ ได้เปล่า ได้เยอะยัง เราต้องเก็บกองไว้สักตรงไหนสักที่หนึ่ง หาแล้วก็เก็บกอง ได้เยอะแล้วนะครับทุกคน นี่ ก็ประมาณครึ่งกระสอบได้แล้วนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นหนอนพี่ดู มันจะมีรอยบวมๆเนี่ย หนอนเมื่อกี้นะน่าจะโดนข้างล่างเนี่ย แต่ผมไปเจอเมื่อกี้ไม่เจอตัวมันเลย โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเราจะหากันต่อ ไงล่ะอากาศไม่ร้อนดีเนาะ ดูเหมือนฝนจะตกเลยนะครับ ไปหากันต่อนะครับพี่ ทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ หาได้เกือบ กระสอบหนึ่งแล้วนะ เราบอกว่าอากาศ อบอ้าวมากแล้วก็เหมือน ฝนเนี่ยจะตกด้วยนะครับพี่ๆ โอ้ยมีหน่อใหญ่นะครับ เหมือนฝนเนี่ยจะตกด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็ เข้าหน้าฝนนะครับผม นะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ล่ำได้เยอะหรือยังนะครับแต่ว่าผมหาเนี่ยก็ เกือบได้กระสอบหนึ่งแล้วนะ นี่ทุกคนก็หาเรื่อยๆนะพี่นะ ถ้าได้ ผมก็ไม่เอานะให้เจ้ากระล่ำกับน้องเปิ้ลนะครับ ก็ น้องๆเนี่ยไปเรียกผมเนี่ยที่บ้านเลยนะครับพี่ ไปเรียกผมเนี่ยที่บ้านเพราะว่าน้องบอกว่า ไปหาหน่อไม้กันไหมผมก็ไปเพราะว่าผมเองก็ ว่างพอดีเลยนะครับ นะครับ โอเคครับพี่ๆเราก็จะ หาไปเรื่อยๆนะครับต้องดูสถานการณ์นะว่า ถ้าฝนตกเนี่ยก็ต้องกลับก่อนเพราะว่าช่วงนี้ก็มีไข้หวัดใหญ่ กำลังระบาดเลยนะครับ เราก็ต้องระมัดระวัง นะครับโดนฝนเยอะก็ไม่ดีนะครับผม โอเคทุกคน หน่อใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผม เขียวกันก็ใช้ไม่ได้ คันไหมล่ำ
คัน
คันนะ คันมากๆ นะพี่หน่อไม้ คันเราก็ต้องสู้ แถวนี้ก็เริ่มไม่ค่อยมีนะ เพราะว่ามีคนมาหาใช่ไหมล่ำ แต่ว่าหน่อไม้ก็ขึ้นเรื่อยๆ อะพี่ หน่อเล็กหน่อใหญ่เอาหมดเลยใช่ไหม
เล็กเกินไม่เอา
ถ้าได้หน่อใหญ่ๆ ต้องขึ้นไปบนเขาสูงนู่น แต่ว่าเราก็คงไม่ไหวหรอกพี่ ถ้าสูงเกินนะครับ หมดหน้าหน่อไม้นะครับพี่ แล้วก็จะเป็นหน้าเห็ดต่อ เห็ดโคนจะขึ้นอีกรอบ หน่อเล็กเราไม่เอานะพี่นะ เอาแต่หน่อใหญ่ๆ ไปหาฝั่งนู้นกันไหม ฝั่งนี้เหมือนไม่มีแล้ว มีแต่ว่ามีน้อย ว่า ป้า เจอเปล่า น้องเปิ้ลก็บอกว่าได้อยู่นะครับ ไป เดี๋ยวเราไปนั่งพักกันก่อน เดี๋ยวเราจะยกไปเก็บใกล้ๆ มอไซค์ ได้อยู่ไหนดูดิได้เยอะปะ โอ้ถือว่าได้อยู่นะ ตรงนี้เหมือนมีคนมาหาไปแล้วอ่ะ อาจจะน้อย แต่ถ้าเราขึ้นไปด้านบนนู่นน่ะเยอะเลย คนก็หากันเยอะนะหน่อไม้ไม่ใช่คนไม่หานะครับ ไปไหนไปรวบรวมกันนี่ได้กระสอบหนึ่งอ่ะ โอ้โหเป็นกองเลยพี่ นี่นะ เดี๋ยวเราช่วยน้องๆเก็บนะ ใส่กระสอบกัน นี่มันอันนี้มันใช้ไม่ได้แล้วมั้งเป้
ไหน
เนี่ย
ดูยอดมัน
ยอดมัน <laughs> มีแต่เขียวๆด้วย ไม่ค่อยมีน้ำหนัก
เอาหมดหาไม่ค่อยได้
คนมาหาก่อนนี่
ใกล้ได้แล้ว
ไปได้หนึ่งกระสอบแล้วจ้ะ
ใช่ หน่อยหนึ่งละได้แล้วกระสอบหนึ่ง
งั้นเอากี่กระสอบ
สาม
ถ้าไม่ได้สามไม่กลับใช่ไหม
ใช่
วันละ50 โลก็คุ้มแล้วนะ800
ตอนนี้ก็ค่อยๆได้แล้วเยอะเลย
900นู่นอีกเอาหอยล่ำมา
ของผม
ใช่ป่ะมาใช่ไหม
อีกหนึ่งลัง
ของน้ำเทแล้วใช่ป่ะ
ใช่ ทีนี้ได้ชวนกันมาหมดบ้าน
ตรงเนี้ย เยอะเราเดินโซนๆเนี่ยมี โอ้โหหนักเลยรับ เดี๋ยวว่า ไป โอ้โห น่าจะ20 โลได้ หลังแทบหักอะครับทุกคน ถ้าเต็มกระสอบนี้ น่าจะยกไม่ไหว
จัดไป
นี่ทุกคนก็กำลังใส่เพิ่มนะครับ เขาบอกเลยนะกระสอบนี้หนักมากๆถ้าเต็มนี้น่าจะ เกือบ50โลได้นะครับ ยุงเยอะมากเลยนะตรงนี้ ไปเราต้อง ลากไปฝั่งนู้นต่อนะครับ เพราะว่าด้านล่างนู้นนะเราจอดมอเตอร์ไซค์ไว้นะ อันนี้หาเพิ่มไหมปะ นี่ก็มีคนมาตัดกันเยอะเลยนะครับ รอวันสองวันอาจจะมีอีก อาจจะมีแต่หน่อใหญ่ๆ โอ้เนี่ยเจอละ นี่ทุกคน เปิดมาเอานี่ ตรงนี้ก็มีคนมาหาแล้วนะครับพี่ๆ เพราะว่ามันมีรอยตัด โอเคพี่ๆ FC ก็ ตอนนี้เราหาได้1กระสอบกว่าแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเหนื่อยมากๆพี่ๆกว่าเราจะได้เงินแต่ละบาทนะครับไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับ แล้วก็อีกอย่าง คันด้วย เราเนี่ยต้องแบกหน่อไม้ลงเขาอะพี่เพราะว่าแถวนี้ไม่ค่อยมีเยอะแล้วนะครับ เราต้องแบกมาทุกคนแบกไม่ไหวเราก็ต้องลาก นะครับ ส่วนล่ามก็กำลังเดินหาอยู่นะ ผมให้ล่ามหาแล้วก็ผมก็เดินหาไปเลยแต่ว่าผมจะแบกให้น้องๆเพราะว่า น้องๆเนี่ยแบกกันไม่ไหวนะครับเพราะว่าหนักมากๆกระสอบหนึ่งก็ตกอยู่ที่40โลได้ นะครับ ก็โอเคทุกคนครับ คลิปนี้เนี่ยก็คงมีเพียงเท่านี้นะพี่ FC ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ผมขอคนละ1ไลค์แล้วก็1กำลังใจแล้วก็ คอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ นะ ก็เราดูว่าจะได้สักกี่บาทนะครับ ที่หาได้วันนี้ก็ผมจะให้น้องๆหมดเลย วันนี้ก็มาช่วยน้องๆหานะครับ โอเคทุกคนครับไว้เจอกันหน้าผมสวัสดีครับ